สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของแบบฝึกหัดความชื้นกันนะครับ ประมาณ สิบห้า ข้อ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูในเรื่องของสูตรที่เราจะใช้กันก่อน ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง สูตรนะครับ ในเรื่องสูตรที่หนึ่งจะเป็นความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เราสามารถหาความชื้นสัมบูรณ์เนี่ยได้จากมวลของไอน้ำในหน่วยกรัมหารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ และสูตรที่สองก็คือสูตรสำหรับหาความชื้นสัมพัทธ์นะครับ ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราสามารถหาความชื้นสัมพัทธ์ได้จากปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศนะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรเดียวกันนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งกัน ข้อที่หนึ่ง อากาศในห้องหนึ่งมีปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร เราพบมวลของไอน้ำในอากาศ สองพันห้าร้อย กรัม อากาศดังกล่าวมีความชื้นสัมบูรณ์เท่าใดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราก็ใช้สูตรความสัมพันธ์ในการหาความชื้นสัมบูรณ์ที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัมหารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ เราดูว่าเรารู้อะไรนะครับ เรารู้กันในเรื่องของปริมาตรของอากาศนะครับ ที่มีอยู่หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร และเราก็รู้ในเรื่องของมวลของไอน้ำที่มีอยู่ สองพันห้าร้อย กรัมนะครับ เราก็แทนค่าลงไป เราก็จะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เท่ากับ สองพันห้าร้อย กรัม หารด้วย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร กรัมนะครับ เราสามารถใช้สัญลักษณ์เป็นตัว G ได้ ส่วนลูกบาศก์เมตร เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว M ยกกำลังสามนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็คิดเลขเลย เราจะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อนี้ตอบว่าความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ ยี่สิบห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่อมาก็เป็นข้อที่สอง ข้อที่สอง อากาศในห้องหนึ่งมีปริมาตร สามร้อย ลูกบาศก์เมตร พบมวลของไอน้ำในอากาศ หกพัน กรัม อากาศดังกล่าวมีความชื้นสัมบูรณ์เท่าใด วิธีคิดนะครับ จากสูตรความสัมพันธ์ในการหาความชื้นสัมบูรณ์ที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็แทนค่าในสิ่งที่เรารู้ เรารู้และเราทราบในเรื่องที่ว่าปริมาตรอากาศเท่ากับ สามร้อย ลูกบาศก์เมตร และมวลของไอน้ำในอากาศเท่ากับ หกพัน กรัม เราก็แทนค่าลงไป เราจะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับ หกพัน กรัม หารด้วย สามร้อย ลูกบาศก์เมตร กรัมสามารถใช้สัญลักษณ์เป็นตัว G ได้นะครับ และลูกบาศก์เมตรจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว M ยกกำลังสาม เราก็คิดเลขเราจะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อนี้นะครับตอบว่าความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อที่สาม ในอากาศ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร มีไอน้ำอยู่ สามสิบ กรัม จงหาความชื้นสัมบูรณ์ของอากาศนั้น ข้อนี้ก็ถามหาความชื้นสัมบูรณ์นะครับ แล้วก็วิธีทำจากสูตรที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตร เราจะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับ สามสิบ กรัม หารด้วย ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร เราก็ตัดนะครับ ศูนย์สามารถตัดกับศูนย์ได้ก็จะเป็น สาม หารด้วยสอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ข้อที่สี่ ในห้องขนาด หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตร มีความชื้นสัมบูรณ์อยู่ที่ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในห้องนั้นจะมีมวลของไอน้ำในอากาศเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูกันจากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ เราแทนค่าในสิ่งที่เรารู้หรือเราทราบก็คือความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะเท่ากับมวลของไอน้ำเรายังไม่รู้เราเว้นไว้ก่อน หารด้วยปริมาตรของอากาศก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตร เราก็จะได้ว่า ยี่สิบ นะครับ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับมวลของไอน้ำหารด้วย หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตร มันหารกันอยู่นะครับ เรามีวิธีคิดแบบสองวิธีนะครับ วิธีคิดตามหลักของคณิตเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขอยู่กับตัวเลข และสิ่งที่เราไม่รู้หรือตัวแปรอยู่กับตัวแปร หรือสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ หนึ่งร้อยสิบ มาอยู่กับ ยี่สิบ ให้ได้นะครับ ตามหลักคณิตก็จะใช้การคูณตลอด หารตลอด บวกตลอด หรือลบตลอดนะครับ ทั้งสมการในการคิด เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างให้ดู จากสมการที่เราได้นะครับ เราต้องการให้ หนึ่งร้อยสิบ หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ในเรื่องของการนำ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คูณตลอดทั้งสมการ เพราะถ้าเอา หนึ่งร้อยสิบ มาคูณ หนึ่งร้อยสิบ ก็จะตัดกับ หนึ่งร้อยสิบ ที่มันหารอยู่ได้นะครับอ่ะถ้าเรานำ หนึ่งร้อยสิบ มาคูณตลอดสมการเราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยสิบ คูณด้วย ยี่สิบ เท่ากับมวลของไอน้ำคูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ หารด้วย หนึ่งร้อยสิบ ตรงสมการนะครับ ฝั่งขวามือของเท่ากับเราเนี่ยนะครับ มวลของไอน้ำเท่ากับมวลของไอน้ำนะครับ มันคูณกับ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบ สามารถตัดกันได้เหลือ หนึ่ง หนึ่ง คูณกับมวลของไอน้ำก็จะได้เป็นมวลของไอน้ำ เราก็จะได้ว่ามวลของไอน้ำนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ อ่า อันนี้เป็นวิธีคิดแบบเต็มนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือการย้ายฝั่งนะครับ ย้ายฝั่งของตัวเลข แล้วมันจะเปลี่ยนเครื่องหมาย ถ้ามันคูณกันอยู่ก็จะกลายเป็นหาร ถ้าหารก็จะกลายเป็นคูณ บวกจะเป็นลบ ลบจะเป็นบวกนะครับ ในที่นี้มวลของไอน้ำหารด้วย หนึ่งร้อยสิบ ถ้าย้ายฝั่งก็จะเป็น มวลของไอน้ำนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าหาร หนึ่งร้อยสิบ ย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นคูณ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ เราก็จะได้ว่า ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำนะครับ ก็จะได้เป็นมวลของไอน้ำเท่ากับ สองพันสองร้อย กรัม ข้อนี้ตอบว่าในห้องนี้จะมีมวลของไอน้ำในอากาศอยู่ สองพันสองร้อย กรัมครับ ข้อที่ห้า ในห้องขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร มีความชื้นสัมบูรณ์อยู่ สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในห้องนั้นจะมีมวลของไอน้ำในอากาศเท่าไหร่ จากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตร แทนค่าในสิ่งที่เรารู้นะครับ เราทราบในเรื่องของความชื้นสัมบูรณ์ก็คือ สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร และเราก็ทราบในเรื่องของปริมาตรของอากาศก็คือ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ พอเราแทนค่าแล้ว ห้าร้อย นะครับ หารอยู่ เราก็ย้ายฝั่งนะครับ ก็จะกลายเป็นคูณด้วย ห้าร้อย เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ จะได้เป็น สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัมนะครับ เราก็จะได้ว่ามวลของไอน้ำเท่ากับ ห้าพัน กรัม ข้อนี้ตอบว่าในห้องนี้จะมีมวลของไอน้ำในอากาศอยู่ที่ ห้าพัน กรัมนะครับ ข้อที่หก ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ หนึ่งร้อย กรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนั้นมีไอน้ำอยู่เพียง แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร อากาศมีความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่ ข้อนี้จะเป็นเกี่ยวกับความชื้นสัมพัทธ์แล้วนะครับ ในสูตรของความชื้นสัมพัทธ์เราสามารถหาความชื้นสัมพัทธ์ได้จากปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิความดันและก็ปริมาตรเดียวกันนะครับ เราแทนค่าในสิ่งที่เรารู้นะครับ ก็คือปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิความดันและปริมาตรเดียวกัน ก็คือที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ หนึ่งร้อย กรัมต่อลูกบาศก์เมตร พอแทนค่าแล้วเราจะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์เท่ากับ แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะได้เป็นความชื้นสัมพัทธ์เท่ากับ ร้อยละแปดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ข้อนี้ตอบว่าอากาศมีความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะครับ ที่อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส อากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะนั้นมีไอน้ำอยู่ แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร อากาศมีความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่ จากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมพัทธ์ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิ ความดันและปริมาตรเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ เท่ากับ แปดสิบ กรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย แปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ หนึ่งร้อย นะครับ ข้อนี้ตอบว่าอากาศมีความชื้นสัมพัทธ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าในอากาศเนี่ยมันไม่สามารถรับไอน้ำเข้าไปเพิ่มได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่มันอิ่มตัว และถ้ามีปริมาณของไอน้ำเพิ่มอีกนะครับ ไอน้ำที่เป็นส่วนเกินก็จะเกิดการควบแน่นนะครับ กลายเป็นละอองน้ำนะครับ กลายเป็นหยดน้ำ กลายเป็นหมอกน้ำค้างหรือน้ำค้างนะครับ เกิดขึ้นมา ต่อมาข้อที่แปดนะครับ ที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนั้นมีไอน้ำอยู่เพียง สิบแปด กรัมต่อลูกบาศก์เมตร อากาศมีความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่นะครับ วิธีทำจากสูตรที่ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ ในหน่วยร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิ ความดัน และปริมาตรเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเท่ากับ สิบแปด กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์เท่ากับร้อยละสิบหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่มันมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีค่อนข้างน้อย หมายความว่าในอากาศนะครับ ยังสามารถรับปริมาณไอน้ำเข้ามาได้อีก ซึ่งอากาศณขณะนี้ก็จะเป็นอากาศแห้งนะครับ ที่มีความชื้นอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ ร้อยละสิบนี่เองเองนะครับ มันก็เลยค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราตากผ้านะครับ ในอากาศที่มีความชื้นสัมผัสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผ้าก็สามารถแห้งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือผิวหนังของเราอ่ะ มันก็จะมีอาการแห้งได้ง่ายนะครับ เนื่องจากสูญเสียความชุ่มชื้นให้กับอากาศที่อยู่โดยรอบนะครับ ต่อมาข้อเก้านะครับ ณ อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ปริมาณไอน้ำอิ่มตัวของอากาศเท่ากับ สี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าอากาศมีค่าความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละ แปดสิบ อากาศจะมีปริมาณไอน้ำจริงเท่าใดนะครับ วิธีทำจากสูตรความชื้นสัมพัทธ์ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัวณอุณหภูมิความดันและปริมาตรเดียวกัน เราก็จะได้ว่านะครับความชื้นสัมพัทธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วย สี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่ะทำการย้ายฝั่งนะครับ หารด้วย สี่สิบ สี่สิบ มันหารอยู่นะครับย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นคูณส่วนหนึ่งร้อยคูณอยู่ย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นหารเราก็จะได้ว่า แปดสิบ คูณด้วย สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศนะครับ เราก็ศูนย์นะครับสามารถตัดกันได้ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ก็จะได้เป็น แปด สี่ สามสิบสองนะครับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ข้อนี้ตอบว่าปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อที่สิบ ที่ความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละแปดสิบมีปริมาณไอน้ำจริงอยู่ สามสิบสอง กรัม ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยสามารถรับไอน้ำได้อีกเท่าไหร่นะครับข้อนี้ก็เป็นข้อต่อยอดจากข้อเมื่อกี้นะครับว่าเออพอเรารู้แล้วว่าที่ความชื้นสัมผัสเท่านี้มีปริมาณไอน้ำจริงอยู่เท่านี้สามารถรับไอน้ำได้อีกเท่าไหร่เราก็จะใช้ในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในการคิดนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยร้อยละแปดสิบจะมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศได้อยู่ สามสิบสอง กรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นถ้าความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละหนึ่งร้อยก็จะมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศเท่ากับหนึ่งร้อยคูณสามสิบสองหารด้วยแปดสิบนะครับก็จะเท่ากับสี่สิบกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อ่ะแต่ยังไม่เสร็จนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยคือที่หนึ่งร้อยแต่ตอนนี้เรามีแล้วสามสิบสองมันจะเป็นเท่าไหร่หาได้จากอากาศนะครับสามารถรับไอน้ำได้อีกสี่สิบนะครับลบด้วยสามสิบสองก็จะเท่ากับแปด ตอบว่าอากาศสามารถรับไอน้ำได้อีกแปดกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ข้อที่สิบเอ็ดณอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสปริมาณไอน้ำอิ่มตัวของอากาศเท่ากับ สามสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรถ้าอากาศมีค่าความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละสิบอากาศจะมีปริมาณไอน้ำจริงเท่าใด ข้อนี้นะครับเราก็ดูในเรื่องของค่าความชื้นสัมพัทธ์เราทราบค่าปริมาณไอน้ำอิ่มตัวเราทราบแต่เราไม่ทราบในเรื่องของปริมาณไอน้ำจริงเป็นสิ่งที่เราต้องหา เราหาได้จากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมพัทธ์เท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัวณอุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรเดียวกันนะครับ เราก็แทนค่าในสิ่งที่เรารู้ก็คือความชื้นสัมพัทธ์ ร้อยละสิบนะครับ แล้วเราก็ทราบในเรื่องของปริมาณไอน้ำอิ่มตัวก็คือสามสิบกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็จะเหลือปริมาณไอน้ำจริงที่เรากำลังจะหากันนะครับ อ่า เราทำการย้ายฝั่งนะครับหารด้วย สามสิบ สามสิบ หารอยู่ก็จะกลายเป็นคูณ หนึ่งร้อย คูณอยู่ก็จะกลายเป็นหารเราจะได้ว่า สิบ คูณด้วย สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับปริมาณ ไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศนะครับ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ก็จะได้ว่าปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศเท่ากับ สาม กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับข้อนี้ตอบว่าปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศเท่ากับ สาม กรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้ว เนี่ยมันสามารถรับไอน้ำได้อีกเท่าไหร่นะครับมันถึงจะ ไม่สามารถรับได้อีกก็หาได้จากข้อที่สิบสองนะครับที่ความชื้นสัมพัทธ์นะครับร้อยละสิบมีปริมาณไอน้ำจริงอยู่สามกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอากาศสามารถรับไอน้ำได้อีกเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในการคิด ความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละสิบจะมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศอยู่สามกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วถ้าความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละหนึ่งร้อยล่ะก็จะมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศหนึ่งร้อยคูณด้วยสามหารด้วยสิบนะครับก็จะได้ว่า ความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละหนึ่งร้อยจะมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศอยู่ที่สามสิบกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นอากาศสามารถรับไอน้ำได้อีกเท่าไหร่ก็ สามารถรับได้อีกโดยการนำสามสิบลบด้วยสามก็จะเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับตอบว่าอากาศสามารถรับไอน้ำได้อีกยี่สิบเจ็ดกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ข้อที่สิบสามนะครับในห้องขนาดสองร้อยลูกบาศก์เมตรมีไอน้ำในอากาศมวลหกร้อยกรัมที่อุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสอากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำสามสิบกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอากาศจะมีความชื้นสัมผัสเท่าไหร่นะครับข้อนี้ถามหาความชื้นสัมผัสเรา เราก็จากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมผัสในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัวณอุณหภูมิความดันและปริมาตรเดียวกันนะครับ เราทราบอะไรบ้างความชื้นสัมผัสเรายังไม่รู้และโจทย์ถามเรานะครับอ่ะเว้นไว้ก่อนปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับแต่เราสามารถหาได้จากโจทย์หาได้ยังไง ปริมาณ ไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศนะครับหรือความชื้นสัมบูรณ์เนี่ยสามารถหาได้จาก มวลของไอน้ำหารด้วยปริมาตรของอากาศนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาก็บอกมวลของไอน้ำมาให้เราแล้วแล้วก็บอกปริมาตรของอากาศมาให้เราแล้วเราเลยสามารถหาได้นะครับ และเราก็รู้ในเรื่องของปริมาณไอน้ำอิ่มตัวว่ามันเท่ากับสามสิบกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากที่โจทย์บอกเรานะครับอ่าเพราะฉะนั้นพอเราได้แนวคิดตามภาพแล้วนะครับวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือหาปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศนะครับหรือความชื้นสัมบูรณ์นั่นเอง โดยสามารถหาได้จากความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัม หารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ แทนค่าในสิ่งที่เรารู้ลงไป มวลของไอน้ำเท่ากับ หกร้อย กรัม ปริมาตรของอากาศก็คือ สองร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะได้ว่า ศูนย์สามารถตัดกันได้นะครับ หกหารด้วยสอง สอง สาม หก เพราะฉะนั้นความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ สาม กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ พอเราได้ดังนี้แล้ว เราก็มาแทนค่าในสมการของเรานะครับ ความชื้นสัมพัทธ์ของเราเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ เรารู้แล้วว่ามันคือ สาม ปริมาณไอน้ำอิ่มตัว เราก็รู้แล้วเหมือนกันว่ามันคือ สามสิบ นะครับ เราก็สามารถหาความชื้นสัมพัทธ์ได้แล้วว่าความชื้นสัมพัทธ์ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัวณอุณหภูมิความดันและก็ปริมาตรเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ เท่ากับ สาม กรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสิบนะครับ ข้อนี้ตอบว่าอากาศมีความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละสิบ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ลักษณะอากาศก็จะเป็นอากาศแห้งนะครับ สามารถรับไอน้ำเข้ามาอีกได้นะครับ ตัวของอากาศ ข้อที่ สิบสี่ ในห้องขนาด สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร มีไอน้ำในอากาศมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร อากาศจะมีความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่ วิธีคิดนะครับ จากสูตรความสัมพันธ์ที่ว่าความชื้นสัมพัทธ์ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว ณ อุณหภูมิความดันและปริมาตรเดียวกัน เรามาดูว่าเรารู้และเราทราบอะไรก่อนนะครับ ความชื้นสัมพัทธ์เรายังไม่รู้ ปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ เราก็ยังไม่รู้ แต่เราสามารถหาได้ เพราะว่าโจทย์บอกไอน้ำมาว่ามีมวลเท่าไหร่ แล้วก็บอกปริมาตรของอากาศมา แล้วปริมาณไอน้ำอิ่มตัวเราทราบไหม เราก็ทราบ โจทย์บอกว่ามันเท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถหาความชื้นสัมพัทธ์ได้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง หาปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศ หรือความชื้นสัมบูรณ์นะครับ จากสูตรที่ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับมวลของไอน้ำในหน่วยกรัมหารด้วยปริมาตรของอากาศในหน่วยลูกบาศก์เมตร แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์ในหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมหารด้วย สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะได้ว่าความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตร หลังจากนั้นเราก็ดูเรารู้แล้วว่าปริมาณไอน้ำที่มีจริงในอากาศเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตร และเราก็รู้ในเรื่องของปริมาณไอน้ำอิ่มตัวว่ามันเท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเราสามารถหาค่าความชื้นสัมพัทธ์ได้แล้วนะครับ โดยขั้นที่สองหาความชื้นสัมพัทธ์ได้จากสูตรที่ว่าความชื้นสัมพัทธ์ในหน่วยของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับปริมาณไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัวณอุณหภูมิความดันและปริมาตรเดียวกันนะครับ ก็จะได้ว่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลูกบาศก์เมตรคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วย ยี่สิบ กรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ข้อนี้ตอบว่าอากาศมีความชื้นสัมพัทธ์ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบห้า ความชื้นของอากาศหมายถึงอะไรครับกอไก่ ไอน้ำในอากาศ ขอไข่ อุณหภูมิของอากาศ และคอควาย ความหนาแน่นของอากาศครับ ข้อนี้นะครับตอบกอไก่ ไอน้ำในอากาศ โดยความชื้นของอากาศก็คือสภาวะที่มีไอน้ำอยู่ในอากาศนะครับ ถ้ามีไอน้ำมากอากาศก็จะชื้น แต่ถ้ามีไอน้ำน้อยอากาศก็จะแห้ง อุณหภูมิของอากาศเนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอุณหภูมิที่มาจากการที่โลกนะครับได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เนื่องจากโลกหมุนรอบตัวเองจนเกิดกลางวันและกลางคืนแล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของอากาศ โดยอุณหภูมิของอากาศนะครับ ช่วงที่อุณหภูมิอากาศสูงที่สุดก็จะช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ หรือบ่ายสองโมงจนถึง สี่โมงเย็นนั่นเอง และช่วงที่อุณหภูมิอากาศนะครับต่ำสุดก็จะเป็นช่วง ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกานะครับ หรือตีห้าถึง หกโมงเช้านะครับ และปัจจัยที่ส่งผลต่ออุณหภูมิของอากาศก็จะเป็นในเรื่องของกลางวันและก็กลางคืนที่กลางวันจะมีอุณหภูมิอากาศสูงกว่านะครับ และก็เป็นในเรื่องของพื้นที่ที่ที่โล่งนะครับ จะมีอุณหภูมิอากาศสูงกว่าที่ในร่ม และจะเป็นในเรื่องของสภาพลมฟ้าอากาศนะครับ พวกเมฆแล้วก็ฝน ลมต่างๆ และในส่วนของคอควายนะครับ ความหนาแน่นของอากาศ อันนี้เกิดจากการที่โลกเรานะครับ มีในเรื่องของแรงโน้มถ่วง ซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เกิดความกดอากาศ และความกดอากาศทำให้เกิดความหนาแน่นของอากาศนะครับ โดยความหนาแน่นของอากาศเนี่ยจะมีมากนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเมื่อเราเข้าใกล้กับพื้นโลก แต่ถ้าเราออกห่างจากพื้นโลก ความหนาแน่นของอากาศก็จะลดลงนะครับ